มินาซังในตัวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ Four Rrz เองวันนี้เราอยู่กันในเกม มายคราฟ นะคะ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราใช้มุมมองบุคคลที่สามตลอดเวลาค่ะทุกคน นี่ ซึ่งเราเลือกนะคะที่จะใช้มุมมองบุคคลที่สามแบบด้านหลังนั่นเองก็คือเห็นหลังนะคะ ก็คือแบบนี้ เราต้องเล่นแบบนี้นะคะทุกคน ใช่ ใช่แล้ว เล่นแบบนี้เลย โอเคก็มาเริ่มการผจญภัยกันเลยนะคะ วันนี้เป้าหมายของเราคือการตามหาเพชรนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเจอด้วยวิธีไหน ก็ถือว่า complete นะคะ ไป ก็ตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนมา มามามา อือหือ จึ๊บ อ่า โหลำบากดีเนาะ ทำไมแบบช่องเราชอบสรรหาอะไรที่มันลำบากมาเล่นนะคะทุกคน ไม่เข้าใจจริงๆ โอเค แล้วก็ตัดเพิ่มนะคะ มองไม่เห็น ตัดอะไรอยู่ไม่รู้ อืม โอเค เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้ยาก โอ้โห นี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย ตัดอะไรอยู่วะ อ่ะ อีกสักหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน นี่ แค่ประมาณนี้ น่าจะพอละ เดี๋ยวเรารีบไปหาเพชรกันดีกว่านะคะ ขุดหิน ขุดหินด้วย ใช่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  อืม ทำไมเดี๋ยวนี้คือสร้างโลกคือจะเจอแต่ไบโอมนี้นะคะทุกคน ไบโอมแบบ ไบโอมหิมะนะคะ น้ำแข็งอะไรเงี้ย เนี่ย คือทางนั้นโคตรอันตรายเลย มองผ่านๆก็รู้เลยว่าเรากำลังจะจมนะคะ โอ้ย ลงแบบนุ่มนิ่มมาก สวัสดีครับ หืม ขุด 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 ไอ้นี่ก่อน ขุดหินก่อนนะคะ โอ้ ตรงนั้นเป็นถ้ำน้ำนะ เป็นเหมืองน้ำทุกคน เฮ้ย เราว่ายน้ำบุคคลนี่เป็นยังไง อยากลองเห็นเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำที่ขุด เออ ได้ละ อุ้ยทุกคน หรือว่าเราจะไปลองแบบ ลองเสี่ยงกับหมู่บ้าน เอ บี ซี ดี อุ้ยแต่ว่าถ้าไม่เจอก็คือเหนื่อยฟรีเลยนะ อุ้ยแต่ แต่เพชรก็หาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นด้วยสิ ยังไงดีนะ คือจะเล่นอะไรมันก็แบบหายากนะคะ มันแล้วแต่ดวงด้วยบางที แล้วแต่ดวง เดี๋ยวลองว่ายน้ำบุคคลนี้ อุ้ยง่ายง่ายง่ายเวอร์ อุ้ย ถอยกลับเลยทุกคน ไม่ควรอย่างแรง ไม่ควรอย่างแรง อุ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้ว ยืบ อ่า ออกมาหายใจ อย่าลงทางนี้เลยนะคะทุกคน มันลำบาก เอาละ เราว่าการลองเสี่ยงกับหมู่บ้านก็เป็นเรื่องที่น่าลองดีนะคะ แต่เราขอดูบริเวณรอบๆแถวนี้ โอ้ยอยู่ในวายหกสิบกว่า เฮ้ย อืม วัยหกสิบกว่าก็เป็นวัยที่ขุดลงไปไม่ไกลก็มีโอกาสเจอเพชรนะคะ แต่ว่า อุ๊ย เดี๋ยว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  ผ่านฐานก็ต้องขุดหน่อยแล้วกัน คือมันมีโอกาสเจอเพชร แต่ก็คือมัน <laughs> เราจะได้เจอเหมืองใหญ่ไหมก่อนนั่นแหละประเด็น ของเรายังไม่พร้อมเลยทุกคนยังไงเราก็ต้องแบบออกหากินก่อนอยู่ดี งงอะดิ ทำไมใช้คำค่อนข้างแย่ แต่ก็ก็จริงนะคะ คือเราต้องหาอะไรกินก่อนทุกคน เออ ไปทางนี้แล้วกัน อุ๊ย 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 เผลอเปลี่ยนมุมมอง อ่ะ ฟึบ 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 อ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แหม เจอเจอสวัสดีครับ มีไก่น้อยอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งทุกคน น้อยจริงเปล่าดูเนื้อสิ เออ เฮ้ย มีน้องหมูด้วย ตียากมาก โอ้โห แต่เดี๋ยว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  นี่ต้องตี อะไรมันตัวใหญ่ๆหน่อย ขนาดตัวใหญ่ตีไม่โดนเลยทุกคนคิดดู เฮ้ย อะไรเนี่ย คือมันไม่เห็นเป้าเมาส์อ่ะทุกคนนั่นแหละ มันก็เลยเล็งยากนิดนึง เนี่ย <laughs> โอ้ย โอเค ต้องการอีกนะคะ แค่นี้ไม่พอ หุย ตรงนั้นน่าสนใจเวอร์ ตรงไหน ตรงไหนไม่รู้ ปึ๊บ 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 อืม แค่ขึ้นนี้ก็ลำบากแล้วทุกคน ถ้าตกมาก็คืออวสานครับ ปิดตำนานครับผม โห ตีแรงมากทีเดียว แกะสามตัว แกะสามตัว สามตัวละ สามตัว เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย เล่นงงมาก โอเค ได้ละ ขึ้นไปกันต่อ เอ้ย ว้าย ว้าย ลำบาก ลำบากเวอร์ เราต้องเผาอาหารด้วยทุกคน นะ เหล็กเรามี ไม่ใช่เหล็ก มันคือถ่าน โอ้โห แล้วมีอยู่ก้อนเดียว ชีวิตทำไมมันช่างน่าเศร้า นี่ ดูเซียนใช่ไหม ดูเซียนมาก ดูแบบ professional คือแบบเหมือนทำบ่อยนะฮะ จริงๆไม่เคย ไม่เคยเล่นแบบนี้ แก เฮ้ย แล้วตรงนี้มันมีเหล็กไง คือฉันไม่ขุดมันก็ไม่ได้อะเนาะ คือด้วยความที่มันเป็นแบบ เลือดนักผจญภัยนะคะ คือถ้าไม่ขุดอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ แต่มันเกี่ยวอะไรกับเลือดนักผจญภัยก็ไม่รู้ เราแค่กำลังเอาตัวรอด โอ้ อุ๊ย ด้านล่างนี่ อุ๊ย มีโอกาส โอ้ย สวัสดีครับ โอ้ย มันเป็นเหมืองน้ำอ่ะ ไม่ลงอ่ะทุกคน ไม่เอา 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 อือหือ ซอมบี้มาหาแล้วจ้า โอ้ย ฉันเกลียดไบโอมนี้อ่ะ ตอนแรกคือชอบมากเลยนะ คือมันดูแล้วมันดูเย็นดี แต่ว่าแบบเริ่มเกลียดละ <laughs> เริ่มเกลียดกับการที่เรามาเล่นในมุมมองนี้แหละ มันก็เลย ลำบาก โอ้ย โอ้โห บ้า คือมันจะเป็นแบบไบโอมนี้ตลอดเลยเหรอ แล้วก็หมู่บ้านคือแบบไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยนะ เราว่าอะไรแบบนี้มันอยู่ด้านบนเว้ยทุกคน เชื่อไหม ใช่ เชื่อเราเถอะว่ามันอยู่แบบแถวบนนั้นอะไรเงี้ย คือมันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะคะ เครียด <laughs> โอ้ยหาเพชรซะด้วยเป้าหมายของฉัน เผาเหล็กไปด้วย เอ้ยไปด้วย <laughs> อะไร เผาเหล็กไปด้วยเลยดีไหมคะ เออ ไม่รู้แต่ว่า เอาไปเผาแล้ว งง งงเวอร์ ต้องการอะไร ระหว่างนี้ขอออกสำรวจนะฮะ โอ้ขึ้นก็ลำบากไปพร้อมกันเลยดีกว่าแล้วว่า เหนื่อยจริง ชีวิตคนเรา แต่นะ ขออนุญาต ไม่ใช่ เอฟ โอ วี ปรับผิดที่ เราอยากรู้ว่าข้างหน้านั้นมีอะไร เอ๊ะ จะได้รู้กันไปเลย โอ้ โอ้โห มอง ทุกคนคะ โอ้ย อะไรอ่ะนั่นอะ โอ้ย มองไม่ได้แก อุ้ย อุ้ย สร้าง สร้าง อุ้ย กดผิดอีกแล้ว โอ้ย sorry sorry <laughs> คือ คือด้วยความที่ว่าปุ่ม ปุ่มกด เอฟ ห้า นะคะ หรือว่าปุ่มเปลี่ยนมุมมองของเราเนี่ย ไม่ใช่ปุ่ม เอฟ ห้า ใช่ แต่คือมันคือปุ่ม C เว้ย มันเป็นปุ่มใกล้มือ เพราะว่าเราใช้บ่อยมาก เราใช้ปุ่มนี้บ่อยมาก <laughs> เราใช้ เอฟ ห้า บ่อยมาก เออ เราเปลี่ยนมุมมองบ่อยๆ เราก็เลยให้มันอยู่ ติดมือไปเลยนะคะ ใกล้ๆง่ายๆ เออ แล้วนั่นแหละ คือสาเหตุที่เรากดบ่อยนะคะ คือถ้าเป็นคนอื่นไม่น่าจะกดเปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่สามบ่อยใช่ไหม แต่ว่าของเรานี่โคตรจะบ่อย แบบโคตรจะโคตรของโคตรบ่อยทุกคน ก็ <laughs> คือกดได้ตอนไหนก็มักจะกดนะคะ เช็คหลัง เพราะตรงนั้นก็มีอีกรูใช่ไหม เฮ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย โอ้ my god อุ้ยดีนะฉันมาทางนี้ คือตอนแรกฉันไม่เห็นอะไรเลยเว้ยแก แล้ว ต้อง <laughs> ลดลงมาหน่อย เฮ้ยดีนะฉันมาทางนี้ อุ้ยบ้าบอ โอ้โห แถวนี้ดีเวอร์ เอาละครับ จังหวะนี้ผมจะแบบ ผมจะ ผมจะสามารถ ทำได้หรือไม่ ทำอะไรก่อนไม่รู้ รู้แค่ว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้มีเถอะ นะน้องนะ โอ้โห อย่างแรกที่มีนั้นค่อนข้างที่จะน่าเศร้า ต่อไปเรามาสำรวจที่บ้านกันเถอะ และเราก็คิดว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่น่ามีเช่นกันนะ แต่ทำไงได้ล่ะ เราคงต้องลองสำรวจดู อย่างน้อยที่นี่ก็มีกล่อง แต่ก็เป็นกล่องที่ไม่ได้สำคัญอะไร เอาล่ะ ต่อไปก็คือตรงนี้ใช่ไหม ทำไมต้องทำเสียงนี้ก็ไม่รู้นะ อ๋อไม่ มันคือบ้านเก่า <laughs> โอ้ยพี่ทาง ทางนี้ให้ไหมทางไหนทางไหน หมู่บ้าน เล็กแค่นี้เองเหรอ ทำจริง ไม่มีทางลงด้วยอ่ะ จริงๆป่ะเนี่ย หรือว่าทางไหนอ่ะ ไม่มีทางลงด้วยทุกคน โอ้โหเฮ้ ทำไมชีวิตมันช่างน่าเศร้าอย่างนี้ นี่ก็ไม่ใช่หรอ แกบ้า เอาด้านบนนี่มีอยู่ อุ้ยไม่เจอแน่เลยอ่ะ ฉันไม่เจอ ฉันจะแบบ ฉันต้องร้องไห้แน่ๆ โอ้ย โอ้โห คือมีทุกอย่างนะคะ ยกเว้น เพชร เพราะหมู่บ้านหลังนี้ไม่สิ หมู่บ้านที่นี่ไม่มีเพชร อย่างนี้เรียกหมู่บ้านไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะทุกคน คือมันควรที่จะเรียกว่า อุ้ยด้านล่างมีเหรอ คือมันไม่ควรเรียกหมู่บ้าน เอาจริง ไม่ควรเรียกหมู่บ้านเลย เหมือนเป็นแบบ เป็น เป็นญาติกัน เป็นเพื่อนบ้าน เล็กๆ คือแบบเล็กมาก เรียกหมู่บ้านไม่ได้ คือมันเล็กเกินไปแก คือมันมีอยู่สามหลัง เหมือนแบบ หลังนึงให้พ่อ หลังนึงให้แม่ หลังนึงให้ลูกอะไรเงี้ย เออ โอ้ยฉันเครียด โอ้ยแล้วฉันว่าฉันกำลังจะตายด้วยแก อุ้ย กดผิดอีกแล้วอ่ะทุกคน ขอโทษนะคะ <laughs> บ้าเอ๋ย อ่ะ ขอไฟหน่อยดิ เออ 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 ให้มันชิลอย่างนี้ดิน้อง โอ้ยเจ็บ หาเมืองลงเลยดีกว่านะว่านะ ไป ไป หาเมือง เรา ลงไปข้างล่างดีกว่า ว้าว มีที่ไหนบ้างเนาะ วิ ตรงนี้ ไม่สามารถเรียกว่าเหมืองได้นะคะ เป็นแค่แบบเป็นทางลาดลงไปเฉย เป็นหลุมอะ เป็นหลุม โอ้ยแก โอ้ย ขุดลงไปเลยเหรอ เราว่าก็เป็นไอเดียที่ดี เฮ้ย เฮ้ย น้ำอีกแล้ว ไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยมันสู้กันมันสู้กัน เขาสู้กันทุกคนเขาสู้กันเขาไฟกันเว้ย แถวนี้ก็ไม่มีทางลงเหมืองเลยนะคะ คิดว่าคุณต้องทำเอง บัตรนี้และบัตรหนาว อุ้ยหวัดดีจ้า จึ๊บ อุ้ย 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 เจ็บ เจ็บมาก งั้นฉันก็ลงตรงเนี้ย <laughs> ทุกคนคะ แล้วเราไม่รู้ว่าข้างหน้านั้นเราเจออะไร แล้วเราก็ไม่สามารถเล่นในมุมมองนี้ได้ คือถ้าเราลงเหมืองเราเอาจริงๆ พูดตามตรงจากหัวใจจริง เราไม่สามารถเล่นในมุมมองนี้ได้นะคะ เอิ่ม อุ้ยตาย ฉันตายแน่ๆ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะว่าอะไรกันนะ เคลเหรอ อ๋อมาชั้นนี้แล้วทุกคน เชดตึงกว่าตึง ต้องเจอแล้วปะ ของเต็ม ไม่ได้เสียงอะไรเลยเหมือนเดิมว่ะ อืม คือถ้าเราขุดลงล่างสุดนี้ ถ้าเราไม่เจอเราก็พอแล้วนะ คือถ้าเจอแบบเบดร็อกแล้วเราก็ <laughs> ไม่หาแล้วนะคะทุกคน ถือว่าเราไม่ไม่ผ่าน โอ้ my god พูดไม่ทันขาดคำ อุ้ย เจ็บมาก อุ้ย เจ็บมากไม่ไหว ไหวอะไรวะ ไหวซับโอ้ยซุยซุยพูดมั่วแล้ว ลบสามสิบ เออ ถ้าตรงนี้ไม่เจอฉันไม่หาละ ฉันเครียด ฉันพอ ฉันจบแค่นี้แหละ โอ้ my god เกือบตกไอ้บ้า เฮ้ย ขอลอง เฮ้ย ไม่มีอะไร โอ้โห แล้วลงมาแล้วด้วย โอ้โห งั้น จากลากันดีกว่าทุกคน เฮ้ย ขี้เกียจหาไม่น้อย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง โฟร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะ บ๊ายบาย